ซับไตเติลโดยโซรัญญา ดูดี เอ เมื่อกี้เกือบ เมื่อกี้เกือบกลับคลัง แล้วเพื่อน ติดขัดพอดีเลยเข้าใจไหม ทำให้ถอยหลังแน่นอน คุณต้องเคยเจอ คุณเคยโดนมันทำแย่กับกระเป๋ามาแล้ว ไปไปเลยไปเลย ไม่เป็นไร นี่คือสิ่งที่ดี ไม่ต้องสนใจผมถ้าผมตาย มีคนอยู่ตรงนี้ โอเคกินเลย กินเลย เดี๋ยวผมเปิดกระเป๋าให้ ใช่แค่อันเดียว อันเดียว หาจี้เฟิง ไม่เอาอ้วน คุณก็กินสิ ผมจะกิน ผมจะกินจุดทรัพยากร หาจี้เฟิงวิ่งเร็วเหมือนกันนะ ไม่แรง น่าจะพังหน้าต่าง ไม่เป็นไร ถ้าไม่ถึงข้างบนก็ไม่เป็นไร กินก่อน บอกตรงๆเลยว่า ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมสุ่มเยอะ พวกเขาจะยิงสนับสนุนให้คุณ แล้วก็ไม่แย่งอาหารของคุณ เล่นดีก็ชมบ้าง นี่คือสิ่งที่ผมค้นพบในช่วงสองวันที่ผ่านมาตอนเป็นทหารรับจ้าง คุณก็ไปหาแบบสุ่ม แบบสุ่มนี่แหละ มีระบบวิ่งมีดใช่ไหม รู้ใช่ไหม เพราะคนที่มีคะแนนต่างกัน ก็จะวิ่งมีดแบบสุ่มไปเลย นั่นคือเขาเต็มใจที่จะรับสมัครคนในระบบนี้ เพื่อวิ่งมีดไปกับเขา โดยทั่วไปเราต้องมีหน้าตา โดยทั่วไปเพื่อนร่วมทีมวิ่งมีดแบบนี้จะมีคะแนนสูง ผมที่เล่นสุ่ม คะแนนแย่มาก รู้ใช่ไหม ผมยอมพาคนวิ่งมีดสองคนเล่น คะแนนดีกว่าเพื่อนร่วมทีมสุ่มเยอะ เฮ้ยไม่ไม่มีมีคน มีคน มีคน ถอยหลัง ถอยหลัง พวกเขากำลังจะโยนระเบิด คุณจะเข้ามาไหม ไม่ต้องห่วง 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 อย่าถอย แบบนี้ก็ดี เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ยาผมนะ มีลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบุก ต้องบุก มา มา เมื่อฆ่าคุณป้าคนนั้นแล้ว เราค่อยบุก ให้ยาผม ให้ยาผม กำลังรักษาเป็นไงบ้าง โอเค เข้ามาเลย เข้ามาเลย มาใช่ใช่ อย่ามายิงผมนะ เขาไม่น่าจะมี สวยมาก เครื่องบิน เครื่องบิน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ให้ยาผมอีกครั้ง ให้ยาผมอีกครั้ง ผมเบาใจ แล้วคุณทำเสร็จแล้ว ผมก็ไม่ใช่ กินเลย กินเลย กินไปเลย เดี๋ยวผมเอาต้นทุนไปให้ คุณกินเลย คุณเปิดแล้ว กินเลย กินเลย ผมจะถอดกระสุนออกหมด ให้พวกคุณกินได้เลย มาเรากลับทางเดิม ไม่เป็นไรจริงๆ พวกคุณก็แค่เล่นวิ่งมีดไป ปกติผมบอกว่าเพื่อนร่วมทีมวิ่งมีด ก็ไม่ได้คาดหวังให้เพื่อนร่วมทีมทำอะไรได้ รู้ไหม เล่นดีก็ชมหน่อยใช่ไหม ก็ฟินแล้ว จริงครับ จริงครับ คือตอนผมสู้ช่วยผม ช่วยผมกันกระสุนตรงนั้นหน่อย ช่วยผม ช่วยผม ช่วยผมให้ยาผมก็พอ ใช่ใช่ แล้วก็ยิงสนับสนุนอะไรประมาณนั้น ถ้าตายก็ช่วยไม่ได้จริงๆ ปกติถ้าไม่ใช่แฮกเกอร์ก็เอาผมไม่ลง ผมสู้กับแฮกเกอร์ไม่ได้แต่ส่วนมาก ส่วนมากสู้ผมไม่ลง ให้กางเกงผมมา ผมก็เตะไปเรื่อยๆได้ คือเราไปที่เครื่องแยกศูนย์กลาง เข้าใจไหม มีทีมที่เครื่องแยกศูนย์กลาง นี่คือทีมเครื่องแยกศูนย์กลางกำลังตีสมองเสื่อม มามาเราไปทางประตูหน้ากัน ใช่ เราปีนขึ้นไป ชุดเกราะระดับห้าใหม่ผมเอาไป ใครขาพังเดี๋ยวผมให้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จริงๆ มี ผมมีลูกบอลเกราะ ผมด้วยตั้งแต่เล่นมา เกราะไม่เคยพังเลย ไม่เป็นไร เกราะยังดีอยู่ อีกอันไม่รู้ไปไหน อยู่กับพี่ชายผม อยู่กับพี่ชายผม น่ากลัวจัง น่ากลัวจัง ผมเองผมจะปลดล็อกให้พวกคุณ ขอซื้อทรัพยากร โอ้โห ขอซื้อทรัพยากร เท่มาก โอ้โห เฮ้ย ไม่ ไม่ มากกระสุนผม ใช่ ผมต้องการกระสุน ปืน พวกคุณเอาไป นี่ มี ปืน สี่ร้อยแปดสิบ ศูนย์ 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 อีกอัน ทำไมคุณไม่เอาปืนสามอันนี้ กระเป๋าเก่าน่าจะยังไม่เต็ม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะคุ้มกันให้ ตอนนี้รอจัดตำแหน่งก่อน ตอนนี้ รออีกหน่อย ไม่เห็นสองคน ไปไปเอาของจากกระเป๋าเก่า เอาส่วนที่เหลือ เอาอิทาออกมา เอาอิทาออกมา เดี๋ยวเตะมันตายก็พอ ผมยังใช้ลูกบอลเกราะไม่หมด ล้มแล้ว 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 โอ้โห สุดยอด ให้อิฐผม ให้อิฐผม ผม เอาอิฐ กินข้าวกันกลางทาง เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง มาพวกคุณไปกินข้าวกัน พวกคุณกินข้าวกัน ดูนี่สิ คุณค่าทางอารมณ์ของพี่คนนี้ เต็มเปี่ยมเลยนี่ พึ่งแพทย์ ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมสุ่มตั้งเยอะ ดีกว่าเพื่อนร่วมทีมสุ่มเยอะเลย เมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟเอาไหม น่าสงสารจัง อ่า เมล็ดกาแฟได้เลย เมล็ดกาแฟได้เลย เมล็ดกาแฟนั่นอะไรของผม มีอะไรที่อยากได้ ต้องการอะไร กระเป๋าใบนี้ยังไม่เต็มเลย งั้นเอาปืนทองคำไปเลย ผมอันนี้ไม่เอาเงิน เมล็ดกาแฟ เอกสาร เอกสารไม่เอาเงิน เอกสารได้ เอกสารได้ ผมเอาเอกสาร ใช่ ผมจะเอาไปสร้างของ ของที่ขายได้ให้หมดเลย ผมไม่เอาเงิน คือเราจะไปที่จุดศูนย์กลางในอีกสักครู่ คือเราจะไปปิดสะพาน เราจะไปปิดสะพาน ใช่ ไม่ให้พวกเขาผ่านไป รอสิบนาที ใช่ รอสิบนาที ถ้าพวกเขาไม่มา เราก็จะปิดสะพาน มา มา พวกคุณขึ้นมากินข้าวกัน เพราะโซนกลางกินไปหมดแล้ว เราปิดตรงนี้เลย ไม่ผมต้องพาของกลับไป ผมต้องพาของกลับไปโซนกลาง ป้องกันไม่ให้พวกเขาเข้าโซนกลาง ต้องระวัง พวกเขาอาจจะอ้อมไปทาง บางทีพวกเขาอาจจะอ้อมไปทาง ที่เสาแขวน ว้าว จากมุมมองของเขา ผมคงน่ากลัวมาก พอผมลุกขึ้นมา พวกเขาก็อ้วกหมดแล้ว ผมจะดูว่าพวกเขาจะไปไหม เฝ้าดูพวกเขาตรงนี้ ถ้าพวกเขาไม่มาก็ไม่เป็นไร ยังไงก็ไป Ascension ไม่ได้ พวกเขาอ้อมไปแล้ว พวกเขาอ้อมไปแล้ว พวกเขาอาจจะอ้อมไปทาง อาจจะอ้อมไปที่เสาแขวน ไม่เอา ไม่เอา บินยาก ผมไม่อยากเล่นอันนี้เอง ผมเล่นได้เหมือนบังเอิญมากๆ แต่ผม คือ ผมล่วงหน้า ผมรู้ว่าพวกเขามีแนวโน้มที่จะไปทางนี้ รู้ไหม ผมเล่นเหมือนบังเอิญจริงๆ ผมเองก็คิดว่าเหมือนบังเอิญ ถ้าเขาบอกว่าผมบังเอิญ ก็ไม่แปลกใจเลย ไม่ต้องพูดถึงพวกคุณ ผมเองก็คิดว่าเหมือนบังเอิญ แต่มีหลายครั้ง ผมหันกลับไปพอดี รู้ไหม ผมรู้สึกว่า ข้างหลังก็ ข้างหลังก็ เดี๋ยวข้างหลัง ยังมีอีกของผม อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว เวลามีพอ ไม่ต้องห่วงเรื่องรถที่จอดอยู่ มา เดี๋ยวให้กระเป๋าขนมปัง ให้กระเป๋าเต่า ได้กระเป๋าเต่าก็ได้ กระเป๋าเต่า อันนั้นมีปืนอยู่ในนี้ด้วย คุณเอาไปได้ ไม่เป็นไร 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 ผมไม่ขาดเงิน หอพึ่งโม ม้าสี่ศูนย์ศูนย์ล้าน เอ็ม ค่าเสียหาย สี่ ล้าน ส่วนใหญ่คือกระสุนแดงที่ยิง อย่างอื่นก็โอเค ยังไงผมก็มีชุด ห้าถึงหก อัน ก็ไม่แพงมาก บาย บายนะ เพื่อน ดีใจจัง